Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด
ครับในระหว่างที่เรานะครับกำลังรอคอยนะครับสำหรับการที่จะมาวิเคราะห์นะครับทิศทางของราคาทองคำเนี่ยนะครับผมขออนุญาตย้อนกลับไปในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับณในตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับตอนนั้นก็ทำจุดสูงสุดกันไว้เนี่ยนะครับที่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเนี่ยประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ sideway มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้แม่ราคานั้นก็ขยับขึ้นมาประมาณ สามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็จะมาวิเคราะห์นะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับจากทางฝั่งของ Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับในที่สุดนะฮะราคาทองคำที่ sideway แล้วก็อยู่ในกรอบของสามเหลี่ยมมานานพอสมควรเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เริ่มที่จะสามารถเห็นเทรนด์ในการที่จะเบรกขึ้นมาได้แล้วณเวลานี้ก็ถ้าหากว่าดูมุมมองของคุณณัฐเองเนี่ยนะครับสาเหตุปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำขยับขึ้นมาขึ้นมากขนาดนี้เนี่ยคืออะไรแล้วนักลงทุนเนี่ยยังสามารถที่จะตามเป็น trend follower ได้ไหมครับ
ค่ะก็สำหรับเมื่อวานนี้นะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะหลังจากที่จะเห็นข่าวของทางฝากฝั่งยุโรปนะคะที่กองทุน อี เอส เอ็ม จะได้รับใบอนุญาตตัว Banking License นะคะตรงนี้ก็ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าแล้วก็มีความหวังนะคะว่ากองทุนตรงนี้นะคะจะอาจจะเพิ่มศักยภาพในการหาเงินทุนนะคะระดมทุนได้มากขึ้นแล้วก็ในต้นทุนที่ต่ำลงนะคะตรงนี้ก็เลยส่งผลบวกจะเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรนะคะหลังจากที่วันก่อนลงไปทำระดับต่ำมากนะคะที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์หก ยู เอส ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะก็มีการแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ rebound ขึ้นมานะคะตรงนี้ก็เป็นผลบวกต่อราคาทองคำนะคะรวมถึงตัวเลขของสหรัฐอเมริกานะคะตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ของทางสหรัฐก็ถือว่าลดลง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการลดลงสูงสุดในรอบ ห้า เดือนเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ปัจจัยทั้งสองทั้งสองปัจจัยนี้ก็เป็นผลผลบวกต่อราคาทองคำเมื่อวานนี้ทำให้ราคาทองคำนะคะหลังจากเปิดตลาดช่วงเช้านะคะของตลาดบ้านเราอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็มีการดีดตัวขึ้นมาในช่วงค่ำคืนนะคะแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หลังจากตลาดบ้านเราปิดไปแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะก็ขึ้นไป test ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญก็เป็นกรอบด้านบนของสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็ยังมีแรงขายออกมาก็มีการปรับตัวลงมาแต่ว่าก็ต้องถือว่าราคาทองคำนะคะในระดับตอนนี้อย่างเช้าวันนี้อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็ยังสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สี่ร้อย วันได้ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะก็ต้องดูว่าราคาทองคำนะคะถ้ายังสามารถยืนอยู่ที่ระดับตรงนี้ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะไป test ด้านบนกรอบด้านบนอีกครั้งนะคะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะเป็นต้านของวันนี้นะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ดูให้ดีว่าตอนนี้นะคะ กรอบสามเหลี่ยมที่เราคุยกันนะคะที่ว่าถ้าตามเทคนิคแล้วเข้าใกล้กรอบมากขึ้นเพราะฉะนั้นแนวต้านด้านบนนะคะถ้าเกิดว่าเบรกผ่านประมาณระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญถือว่าเป็นกรอบด้านบนของสามเหลี่ยมในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดเบรกผ่านไปก็อาจจะมีแรงเข้ามาซื้อแล้วก็มีโอกาสจะไป
อืม ครับ
test ต้านของสัปดาห์ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญได้นะคะส่วนถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืนอยู่ที่ระดับนี้นะคะโอกาสที่จะปรับตัวลงมาเล่นกรอบด้านล่างก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ดูแนวรับของวันก่อนนะคะที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญนะคะก็ให้ดูว่าถ้าราคาทองคำนะคะยังประคองตัวเหนือที่ระดับนี้ได้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะไปเทสด้านบนแต่ว่าอยากจะให้สังเกตว่าอย่างเมื่อวานนี้นะคะวันพุธก็ราคาทองคำนะคะเมื่อมีการปรับตัวลงบริเวณแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กว่าเหรียญ
ครับ
ก็ยังมีแรงเข้ามาซื้ออยู่ค่อนข้างมากนะคะอย่างเมื่อวานนี้เองนะคะปริมาณการซื้อขาย ตอนที่ราคาทองคำปรับตัวลงมาก็ถือว่ามีปริมาณที่เข้ามาซื้อทองคำสูงกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบวันราว
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ากรอบด้านล่างก็ค่อนข้างหนาแน่นนะคะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บริเวณนั้นค่ะ
อืมครับคือถ้าหากว่าดูจากปัจจัยทางฝั่งของยุโรปเนี่ยก็ยังทำให้ทางฝั่งของราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาได้ขนาดนี้ตรงนี้เรายังพอที่จะเข้าไปเก็งกำไรสำหรับการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงของสัปดาห์หน้าได้ไหมครับ
ค่ะถ้าเกิดว่านักลงทุน
จะมีแรงส่งเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะถ้าเกิดว่านักลงทุนอยากจะเข้ามาเก็งกำไรในขาซื้อนะคะก็แนะนำว่าอาจจะต้องให้เบรกผ่านกรอบด้านบนไปก่อนนะคะถึงจะเข้ามาซื้อเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ติดแนวต้านบริเวณประมาณ
ครับ อืม ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญตรงนี้นะคะก็ยังไม่สามารถผ่านกรอบตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนจะเข้ามาซื้อนะคะรอราคาย่อตัวลงมาแนวรับดีกว่านะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีประชุมทาง
ครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็ประชุมของทาง อี ซี บี นะคะที่นักลงทุนคาดการณ์ว่าทาง อี ซี บี อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าทางเฟดจะมีมาตรการอะไรหรือไม่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเก็งกำไรตลาดได้แต่ว่าก็อยากจะให้รอราคาย่อตัวนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาชนแนวต้านอยู่ค่ะ
ครับได้ครับเอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม นะฮะ